สวัสดีครับก็มาพบกับช่องนายน้อยคนมือบอนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 30 กันยายน 2566 นะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับ หมดเดือนแล้วนะครับ ก็จะเข้าเดือนใหม่แล้วนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศ นะครับท้องฟ้ามืดครึ้มมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ลมมาด้วยนะครับ ตอนเช้ามีแดดได้แป๊บเดียวนะครับนี่ตอนเย็น นะครับเวลาประมาณ จะ5 โมงเย็นแล้วนะครับ เริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะครับ ฝนช่วงนี้รู้สึกว่าจะ ขยันตกจริงๆนะครับ ก็มาดู เปิดตู้ชมบอนสีของเรานะครับ บอนสีของเราช่วงนี้ก็ สดชื่นนะครับ หลายๆต้นนะครับ ก็สวยงามนะครับทั้งที่อยู่ นอกตู้นะครับเพื่อนๆ อันนี้เจ้าจักรพรรดินะครับ นอกตู้ของเราก็สวยงามนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ ชื่ออะไรนะไก่ทองประเสริฐหรือเปล่านะครับ สวยงามนะครับ ที่เห็นขาวๆตามกระถางนี้นะครับไม่ใช่อะไรนะครับเพื่อนๆ เป็นเปลือกไข่บดนะครับเปลือกไข่บด พอดี เห็นในช่อง หนึ่งนะครับ บอกว่าลอง ใช้เปลือกไข่บดดูนะครับใส่กระถางบอนสีเรา นะครับ เขาจะได้ โตเร็วๆแทงใบ ออกใบสวยๆนะครับก็ลองดู เปลือกไข่ก็ มีตามบ้านนะครับตามครัวของเราอยู่แล้วนะครับไม่ได้ซื้อหาอะไรนะครับ ก็ใช้ลองดูนะครับเพื่อนๆ บอนสีของเรานะครับนอกตู้ นะครับ ก็สวยงามนะครับ ไม่มีปัญหาเลย ตัวนี้ ว่าจะผ่าหัวอยู่นะครับ สวยงามนะครับเลี้ยงนอกตู้ เขาก็จะใบ ก้านสั้นๆใบไม่โตนะครับแต่ก็ ยังโอเคอยู่นะครับสตรอเบอรี่สตาร์นะครับ ในหลายต้น อันนี้ นะครับศิลาหุ้มทอง นะครับ ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ สวยนะครับ คริสต์มาสอีฟนะครับ บอนสีของเรา สวยนะครับเพื่อนๆ นอกตู้นะครับ ในตู้ของเราก็ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่นพเก้านะครับ นี้ วิจิตรจินดา นะครับ นู่นก็ พรหมพิมานนะครับเพื่อนๆพรหมพิมาน สวยนะครับ ก็ตอนเย็นๆบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็พาเพื่อนๆชมบอนสีไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ ยังเป็นบอนสีที่ กระแสไม่ตกนะครับเพื่อนๆ ดารานพรัตน์นะครับ สวยนะครับสวย ก็มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละนะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะลองผ่าหัวทำจำนวนลองดูนะครับ บอนสี เล็กๆก็เยอะนะครับแต่ยังไม่มีเวลา เอาลงกระถางเลยที่ผ่าชิ้นหัวไว้นะครับ อันนี้ก็ เศรษฐีพันล้านนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ นะครับ อย่างสวยนะครับ มณีล้อมเพชรนะครับเพื่อนๆ สวยมากเลยนะครับ มีแบ่งปันอยู่นะครับเพื่อนๆสนใจทักมาได้นะครับมณีล้อมเพชรนะครับ สวยนะครับสวยสวย นะครับ ใบข้างล่าง ด่างฮาร์ปเลยนะครับ สวยนะครับมณีล้อมเพชรนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ก็หลายๆต้นก็ยังสดชื่นกันอยู่นะครับช่วงนี้หน้าฝนบอนสีของเรา นะครับ แต่พออากาศเข้าหน้าหนาวมา เขาก็จะ หยุดชะงักไปนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะยุบไปทั้งหมดนะครับเพื่อนๆเขาก็จะ หยุดชะงักนะครับแต่เขาก็จะมีใบ ให้เราได้ชื่นชมอยู่ แต่อาจจะไม่เยอะนะครับอาจจะไม่เยอะนะครับ เพื่อนๆที่เลี้ยงบอนสีน่าจะรู้ดีนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ก็รักเอ่ยนะครับสวยนะครับ ตัวนี้ก็ บอนใบกลมนะครับสวยเลย นะครับทรัพย์เจริญนะครับ ก็ วันหยุด ก็พักผ่อนหย่อนใจ นะครับในกิจกรรมที่เราชอบ สำหรับ สายบอนสีของเราก็ ดูแลบอนสี ชื่นชมบอนสีกันไปนะครับ ตัวนี้ก็มณีล้อมเพชรอีกต้นหนึ่งนะครับ สวยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักมานะครับมีแบ่งปันอยู่ นะครับสำหรับมณีล้อมเพชร นี่ก็จะเป็น ทศกัณฐ์นะครับเพื่อนๆทศกัณฐ์ นะครับ เลี้ยงนอกตู้ได้สบายนะครับ นี่ก็ New Wave นะครับ New Wave บอนเหลืองนะครับสวยงามนะครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาพร้อมกับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมและก็ติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากช่อง นายน้อยคนมือบอนไว้ในใจเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆแล้วสวัสดีครับ